สวัสดีครับ คุณหมออเล็กซ์นะครับผม ก็มีคำถาม ทักเข้ามาแล้วครับผม คือคนไข้ผมอะเสริมหน้าอกส่องกล้องไปแล้วก็ถามว่าหมอ ต้องนวดไหม นะฮะผมให้คำแนะนำแบบนี้ครับ สาเหตุของการต้องนวดนมอะคือเขากลัวเรื่องพังผืด ปกติเนี่ยการผ่าตัดแบบส่องกล้องอะเลือดมันมักจะน้อยอยู่แล้วหรือแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นพังผืดมันแทบจะไม่มี แต่ถ้าคนที่เขาชอบนวดอยู่แล้ว อย่างไปร้านนวดร้านอะไรอย่างเงี้ยฮะก็นวดได้นะครับ ผมมีวิธีนวดคร่าวๆให้ดูสำหรับคนนวดด้วยตัวเองครับ ไปร้านนวดก็ไม่ถึงขั้นจะต้องเหยียบบนตัวเพื่อเพื่อให้นมมันไม่แข็งเนาะก็แค่ขยับตามวิธีที่ผมแนะนำแบบนี้นะฮะครับผมส่วนคนที่ทำจากที่อื่นมาแล้วมีภาวะนมแข็งอะวิธีการแก้ที่ ได้ผลดีที่สุดตอนนี้ก็คือเข้าไปเลาะเอาพังผืดออกนะครับ ก็เราก็จะได้พังผืดออกมาแล้วก็ใส่ซิลิโคนตัวใหม่ไป ใครมีคำถามอะไรก็ทักมาที่ ไลน์ Official นะครับผมหรือช่องทาง Facebook เนาะ ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะครับ มีสองสาขาครับสาขากรุงเทพกับสาขาเชียงใหม่นะครับสาขากรุงเทพก็ลาดพร้าวสิบสามมีอยู่ตึกเดียวครับ สาขาเชียงใหม่ก็ถนนท่าแพครับผม วันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับผม